สวัสดีวัยรุ่นคนนี้ทุกคนนะครับ
내 맘대로 살 거야 말리지 마. 난 특별하니까야.
เบื่อหรือเปล่าเวลาจะซื้อหรือขาย ID เกมโดนโกงทุกทีผมขอแนะนำแอดมินต้น TP7 เพจรับซื้อขายรหัสเกม
โดนโกงทุกที แอดมินต้น TP7
ROV ที่ดีที่สุด มี ID ให้เลือกตั้งแต่ 50 บาทเป็นต้นไปหรือใครที่อยากขาย
50 บาทเป็นต้นไป
ID เกม ROV ก็สามารถขายได้ที่เพจนี้เลย เพจแท้ยอดไลค์ 80,000 ขึ้นลิงก์เพจอยู่ใต้คลิป
ยอดไลค์ 80,000 ขึ้น
สวัสดีวัยรุ่นคนเลยทุกคนนะครับ วันนี้นะฮะเราเล่นตัวที่มีชื่อว่าไอริกันนั่นเองนะครับผมก็บอกเลยว่า ไอรินี่ มันจะไหวหรือเปล่าเนี่ยเราเจออะไรบ้างเนี่ยที่เราต้องออกรองเท้าตีเร็วเนี่ยถ้าเราเล่นเป็นไอริปลาอาจจะออกรองเท้าตีเร็วก็ได้นั่นเองนะครับผม มาถ้าเราได้รองเท้าตีเร็วอาจจะโหดเดี๋ยวเราจะตั้งเป็นตีใกล้สุดดีกว่านะ เพราะว่าไอริป่าเนี่ยไม่ค่อยเห็นใครเอามาป่าใช่ไหมเพราะว่ายืนเลนอ่ะตัวมันเก่งมากแต่วันนี้เราจะมาเล่นไอริป่าให้ท่านผู้ชมดูนะฮะว่ามันจะเป็นยังไงแล้วฝั่งนี้เราไม่มี mage ด้วย <laughs> โอ้โหอย่างงามอุ๊ยโอ้โหไม่เกสมันเอา red ไปเหรอเนี่ย ไม่นะ อย่าเอา red ไปอย่า red พี่ไปน้อง rune ผมใช้เป็น sword 10นะฮะ เป็นพลังโจมตี10แล้วก็สปิริต10แล้วก็ Dragon Claw 10นั่นเองนะครับผม จะต่างจาก rune ยืนเลนนะ โอเค first blood มาแล้วครับผมจังหวะนี้โอ้โหเดี๋ยวมาดูกันว่าไอริยืนเลนเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ ไอริ ป่าเนี่ยมันจะเก่งแค่ไหนนะฮะแต่บอกเลยว่าตีโคตรช้าอยู่ดิ โอ้โห ตีช้ามากนะฮะ เพราะว่าเราใส่เป็นไม่ได้ใส่ตีเร็ว26มานะแต่ไม่เป็นไรครับผมแต่ว่า late game บอกเลยว่าโหดอยู่ดีนะฮะ อึ๊บ อึ๊บสไลด์ตีโอเคเอ้ยเอ้ยเอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิเอาดิ เฮ้ย ปั๊บ อีไม่ได้เอ้ยไล่เหรอเอาดิสวยสวย สวยสวยปาดักกระจายดัก เฮ้ยไม่โดนไม่โดนโอ้โห สวยจัดสวยจัดจัดนะฮะ สวยจัดจัด ไปครับ attack เลย โอ้โหไม่กลอด เดี๋ยวเราจะไปเอามังกรเล็กต่อนะฮะมาดูกันว่าไอรีป่าเนี่ยผมเล่นค่อนข้างเซียนนะจะบอกเลยว่าไอรีเนี่ยผมเล่นค่อนข้างเซียนมากๆ คือเซียนอยู่อะคือแบบ ก็แบบไม่ได้อวยนะฮะแต่ว่าแบบเพราะผมก็เล่นจนเม็ดม่วงครับน้องๆจังหวะนี้เหมือนเราจะมาฆ่ามัน ฆ่ามัน เฮ้ยเอาแม่งเลยแล้วกันเนาะ ฮึบปักฮึบ ปักเรียบร้อยตายไป ไอ้ ไม่รู้จักไอรีป่าซะแล้วจริงๆมันก็ป่าได้นะฮะแต่ว่าบางคนอาจจะใช้ rune ตีเร็ว26นะฮะผมเฮ้ยขี้เกียจเล่นเจอแบบนี้อะไรวะหน้า โอ้โหฝั่งเราก็ไม่มี mage นะฮะอะไรเนี่ยงงมากเลยกด solo rank มานะฮะ โอ้เอาตัววัยรุ่นโคเรียมากดไม่ work กันเลยแต่ไม่เป็นไรนะเพื่อนเราจะแบกให้ท่านผู้ชมได้ดู เราจะแบกให้นะจ๊ะใครที่ดูอยู่เนาะผมฝากกดไลค์คนละ1ไลค์กันด้วยนั่นเองนะครับผม 8,000 กว่าละ ไม่ใช่ 1,800 ละ โอเค ข้างล่างยังไงฟาร์มก่อนดีกว่าครับผม timing เราต้องเป๊ะ เหมือนเพื่อนจะเล่นกันแล้วแล้วโดนจับจังหวะนี้ทำยังไงผมว่า late game โดนจับยับยับเลยนะเนี่ย ผมว่า late game โดนจับยับยับ ไม่นะอย่าโดนจับนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหถึงกับมาแท็กกลาง อะไรกันนี่เหมือนวิบจะอยู่แถวนี้ เหมือนวิบจะอยู่แถวนี้แต่ผมว่าเอลิยืนเลนเก่งกว่านะ ผมจะโดนจับปะเนี่ย ไม่ได้ทำอะไรผิดอย่ามาจับพี่นะไอ้น้อง โอ้โหไม่มีอะไรเลยตรงนี้ อ้าวฟิกหลบ ตีป้อมเลยแล้วกันเนาะ ไม่โดนอีกโอ้โหเอ้ย อึ๊บ <laughs> ว่าจะไม่ใช้ ulti แล้วนะ คือเอลี่ป่ามันหาจังหวะเข้ายากนะครับผม หาจังหวะเข้ายากเอ้ยมันจับแล้วเลสเตอร์จับแล้วอเลสเตอร์จับแล้วอเลสเตอร์จับแล้วไอโดนแต่ว่าเข้าไม่ถึง คือตัวนี้จะมี step อยู่แต่ถ้าอยากปาให้โดนแม่นๆก็คือสไลด์ไปแล้วปาอะไรกระจายนะมันทำให้เราแบบโดนง่ายขึ้นนั่นเองนะครับผมเราต้องออกมีอาร์มนะ ไม่งั้นเราจะไม่แรง จริงเราจะออกตัดเลือดก็ได้เฮ้ยหืม หืมอือหือโอ้โหตายกันเลยทีเดียวเชียว ตายไปกับ ulti <laughs> ตายไปกับ ulti นะครับผม <laughs> เดี๋ยวเพื่อนถอยมาอุ้ย เกี่ยวได้ว่ะเอาว่ะเฮ้ยแค่ขังเหรอ ไหนเราจะลองได้ขับบ้านนี้ได้ขับบ้านนี้ ตีสองทีเท่านั้นนะ ตีสองทีเท่านั้นนะแล้วข้างล่างทำไง ข้างล่างทำไง <laughs> แห้งอย่าเพิ่งแห้งนะลูก เฮ้ยเอลี่ป่าก็เก่งกันนะเนี่ย เก่งเฉยนะครับผมแท็กกลางก่อน ไม่มีดูดเลือดเลย <laughs> ไม่มีดูดเลือดเลย ไม่ฟินเลยไม่ฟินเลยแก ฟันไปฟันไป ฟันไปเดี๋ยวผมจะหาเกมตึงๆตอนผมเล่นไอรีมาให้ดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะแต่ส่วนใหญ่ผมจะเล่นยืนเลนแหละไม่ได้ค่อยเอามาป่าอะไรแต่วันนี้อยากเอามาป่าให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่ามันเก่งหรือเปล่าแต่ผมว่ามันเก่งมากเลยนะ ตัวมันก็ค่อนข้างที่จะฟาร์มอุ้ยเอาดิ เอาดิจับดิ อีไม่โดน เฮ้ยหนีไปแล้ว เดี๋ยว มันจะมีนัว มันจะมีนัว อยากจะจับมากๆอยากจะจับมากๆเราจะให้มันจับเพื่อนเราก่อน เฮ้ยชึบ อุ้ยอุ้ยอุ้ยฟิกจับเราแล้ว เราก็ลูโนไปเลยจังหวะนี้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 ไม่ตายสักตัว <laughs> อะไรวะปรับตีเลือดน้อยดีกว่า โอ้เราอุตส่าห์รอจังหวะเอ้ยเรารอจังหวะอีกรอบนึง ฮึบ ว้า แม่งแช่แข็งอีกเอาดิเพื่อนสวยโอ้โถเอ้ยไอ้เปรต มันยังจะแช่แข็งอีกเหรอ ไอเด็กคนนี้ ไม่ธรรมดาเลยนะไอ้บ้าเอ้ย ถ้าไม่ออกรองเท้าตีเร็วนี่ผมฟาร์มช้าใช่ไหม โอเคค่อยๆฟาร์มไปก่อนนะ เฮ้ยเฮ้ยเอาดิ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  เอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิเอาดิ ชุบชุบโอ้โหไม่ถึงว่ามันระยะดีเหรอ เอ้ยเจ้าวู้ฮู้เกือบตายโอ้เข้าไม่ค่อยถึงนะฝั่งเขามันระยะแก ฝั่งเขามันระยะแกก็เลยแบบฟันไม่ค่อยถึงอ่ะ <laughs> ไอ้บ้า ไอ้บ้าเอ้ย โอ้โห จริงๆเลย โอเคได้โอมิอาร์มส์มาแล้วต่อไปดับแดงเลยนะครับผมแบบหัวที่เบอร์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 ตายหาย ปึ๊บเอ้าดาวกระจายดาวกระจายปลาไม่โดน ตอนนี้ตัวหลักผมก็อยู่ที่38ดาวนะฮะ ตัวหลักผม ก็เดี๋ยวค่อยๆเก็บดาวไปเรื่อยก็เลยมาเล่นตัวรองก่อนสักหน่อยนึงตัวรองยังเล่นไม่ถึง7เกมเลยฮะ มันจะมาแล้วว่ะ แล้วยังไงจับไปยังจับไปยังจับยังเพลิน จับยังเพลิน โอ้โหหนีกันหมดเลยปะโถเอ้ยอะไรกันครับเนี้ย หนีกันหมดเลยเลย โอ้อยากจะบวกมากๆเลยอ่ะเอ้ย ไม่ได้บวกเลยเราไปแยกฟาร์มก็ได้ ไม่ได้บวกเลย มาการล่างครับด้านล่าง ดาวกระจายเราปลาค่อนข้างแรงนะ คือตัวที่เอลิมันฟาร์มได้เพราะว่ามันตี creep แรงขึ้นนี่แหละมันก็เลยฟาร์มได้จังหวะนี้เหมือนมันจะจับหมดแล้วทุกตัว อ้าว อุ้ยโอ้โหแรงมาก โอ้ยไม่ได้เลยไม่ได้สักตัวเลยไม่ได้สักตัวก็แย่แล้ว ไม่ได้สักตัวก็แย่แล้ว ชีวิตคิวงงนะผมว่าตัวมันแรงจังวะ แบบปัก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  ปักปรากกันเลยทีเดียวเชียวชุบชุบชุบ ตีบ้านดิตีบ้านดิตีตีตี ตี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  เรียบร้อยร้อยร้อยผมก็ออกฟอยเคปเลยเดี๋ยว อยากจะเทรด อยากจะเทรดโอ้โหแรงแรงพี่แรงไหมอีน้องจับพี่ได้ไหมล่ะ เอามังกรไหมล่ะลูกๆลูกๆหลานๆเหลนหลนๆชุบ นี่ไงฟันไปดิอุ้ยจับแดงมาแล้วฟันแทง ขอได้ฟันเถอะแทงอ่ะต่อไปตัดเลือดตัดฮิวเดี๋ยวเราขอบับบลูได้ไหม ดูฝั่งนู้นไม่บวกเลยนะจริงๆฝั่งนู้นไม่ยอมมาบวกกับเราเลย ไม่เล่นเลยไม่เล่นกันเลย เดี๋ยวเน็ตหรือเซิร์ฟวะ ผมว่าเซิร์ฟหรือเน็ตวะ เมื่อวานก็เป็นนะตอนประมาณสักตี 5เนี่ยก็เป็นนะแบบตัวไหลๆอ่ะ เซิร์ฟหรือเน็ตเน็ตหรือเซิร์ฟ เซิร์ฟหรือเน็ตเน็ตหรือเซิร์ฟว่ามันหนีหมดเลย โอ้บวกน้อยมากๆ
Like a leaf on the wind.
เดี๋ยวผมว่าผมต้องเสียงมันไม่เท่ากัน โอเค มา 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 โอ้ย save กันมัน save กันดีกว่าเราจะเอามัน โอ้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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โหตีสองทีเท่านั้น ตีสองทีเท่านั้น ไปโดน เดี๋ยวทำไมเราแทงวะเนี่ยเฮ้ย มันเป็นเอ้ยนี่ไงผนิตฆ่าแม่งเลยผนิตฆ่าแม่งเลยอุ้ยแดดติด ผนิตฆ่าแม่งเลยอย่ามาทำหาวอย่ามาทำหาว โดนด้วย โอเค โอ้แรงมันแรงมากเลยอ่ะ ผมอยากโชว์ประสิทธิภาพแบบสูงสุดอ่ะเอ้ย โอ้ยมันตันเกินอ่ะ ไม่ไหวแล้วนะ ใช่ป่ะ เอาว่ะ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 มันจะมีเล่นมันจะมีนัวมันจะมีนัวเนี่ยฝั่งนู้นไม่จับเยอะว่ะ ฮึบ ปับปับปับ ปับ ปับโอ้ยสุดยอด มาอีกแล้ว เฮ้ยจะจับไหม เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไม่ไม่ เฮ้ย โอ้ยแม่งไม่ทัน mega kill มันจับ ไม่ทัน mega ผมพยายามจะเอา mega kill นะแต่แบบมันนานเกินนะไอ้น้อง ไอ้เปรต ทำไมนะ จบบ้านเลยละกันนะจบไม่ได้วะ จบได้ปะ จบได้ปะจริงๆจบได้นะแต่แบบเราแบบห้าวไงแบบอยากจะฆ่าต่อไงขอสักหน่อยนึงได้ไหมอ่ะ จะจับเราจะจับเราจะจับเราเราไม่ให้จับหรอกจับเพื่อนเราเร็ว จับเพื่อนเราเร็วไม่งั้นเราจะจบบ้านนะถ้าไม่อยากจับอ่ะ ถ้าไม่อยากจะจับอ่ะผมรอมันจับเพื่อนเรานะผมจะเข้า โอ้โห <laughs> ดึงยื้อทำไมเนี่ยดึง มันไม่จับอ่ะ ทำไมผมต้องมาแบบ เจออะไรแบบนี้ด้วยวะเจอตัวจับที่มันเล็งแต่ผมเนี่ย ไอ้บ้า มาเรามีสักไฟหนึ่งมา เรามีสักไฟหนึ่งดีกว่ามาเราจะได้ก่อเกิดแล้ว <laughs> ไม่จบเฉย ไม่จบเฉยไม่จบเฉย คือเราแบบไม่อยากจบไงเมื่อกี้ <laughs> เราอยากจะบวกมากๆนะเมื่อกี้ ผมจบก็ชนะแล้วนะ แพ้นะหายเลย แหมไม่อยากจะจบไม่อยากจะจบอุ๊ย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 จับยัง เอ้ยโอ้ mega kill ของพี่โอ้มันตายไปแล้วสองอุ๊ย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  อุ๊ยมันปั่นแล้วมันปั่นแล้วเดี๋ยวมันจับแล้ว ปักละลายแทง ปับ ปับโอ้โหได้20 บาท อ้าว1 2ปับ เฮ้ยโอ้มันรอดเหรอ ไม่ได้มันรอด อ๋อจบบ้านเลยดีกว่าเรา จบบ้านเลยดีกว่านะ ไม่ไหวละไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวจะเคลียร์ไม่ไหวจะเคลียร์20 บวกไป20 บวก20โอ้โหเพื่อนเอาไปแล้ว20 บวกเปล่า ไม่ต้องก็ได้จบบ้านไปเลยแล้วกันโอเค เฮ้ยยังเล่นไม่ครบ7 เกมนะครับผม damage 34% สุดยอดไอริ 1705 นั่นเองนะครับดู damage เรานะนี่ damage เราเท่าไหร่เดี๋ยวอย่าบังดิไอขอคุณจ้าเนี่ยเฮ้ยหายไปที 34% นะแสนกว่านะนี่ก็ set item ของผมนั่นเองนะครับไอ้ลำมันจะล่อแต่จับแต่ผมอ่ะ คือแบบแม่งไม่ได้ mega kill เลยอเลเตอร์ก็จับอ่ะโอเคนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะสำหรับไอรีป่าก็ฝากกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย